ปตท.วังสะพุง บิ๊กวิงอุดรเช้านี้นะครับ ก็ออกมาจาก บิ๊กวิงอุดร 8 โมงเช้า 10 โมงถึงปตท.วังสะพุง นะครับ เดี๋ยวจากนี้ไปก็จะขึ้น ไป ที่ ยอดภูเรือ จุดพัก ต่อไปนะครับ <coughs> อุทยานแห่งชาติภูเรือ จังหวัดเลย สมาชิกเช้านี้ เอ๊ะกี่คันวันนี้มากี่คันนะ ไม่ใช่
ทั้งหมด80 กว่าคันครับ
ฮะ80 กว่า
80 กว่าคัน
80 กว่า
ไปรอกันอยู่ข้างหน้าครับ
รออยู่ที่ บนยอดภูเรือ ยอดภูเรือ <laughs> เดี๋ยวจากนี้ไปก็จะเดินทางขึ้นสู่ภูเรือนะครับ ก็จะใช้เวลาอีกประมาณ ไม่ถึง1 ชั่วโมง จากปตท.วังสะพุง ครับ แอฟริกาทวินโอ้โหนี่ทำความเร็วเท่าไหร่เคยเฮีย เคยทำความเร็วเท่าไหร่เนี่ย
200ฮะ
200เนาะ200นี่สบายสบายเนาะ
หมดปอกไปดี
หมดปอกเลย200โอ้โหวิ่งชิวเลยเนี่ย แรงด้วย
แกว่ง
เออ สองมันสองสูบนะ
สองสูบ
สองสูบ โอ้คันนี้นี่ <coughs> นี่จิ๋วแต่แจ๋ว CBF นะ ตัวเล็กแต่ว่าเครื่องใหญ่
เราจะไปเลี้ยวซ้าย
ตัวเล็กเครื่องใหญ่ อันนี้ CB 650 CB 650นะโอ้สี่สูบ ตัวนี้
มองทางไม่เห็น
อันนี้ตัวเล็กพวกตัวเล็กเครื่องใหญ่พวกนี้ CB 650 CBF CB 500X นี่ อันนี้พี่เบิ้มแต่ว่า ขนาดเครื่องนี่เท่ากัน CC เท่ากัน โอเค go to ภูเรือ